เอาบีบใส่กันแล้ว มาแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็เต็มบ่เฒ่า หือ ทางนี้ก็เต็ม นี่ มายุ่งมาทาง เอฟเจ้าย่างไปบอกลูกพี่เด้อนั่น เอาคือเสียงลางหัวบ่แม่นติ ว่าเขาเจ้าไปเอาน้ำมาไว้ถ้ากินเด้อเด้อ น้ำแข็ง
แล้วหนาก็วันเติม
พากันไปเอาน้ำมาไว้ถ้ากินเด้อน้ำแพ็คเพิ่นเอามาให้
ฮะ
น้ำแพ็คเพิ่นเอามาให้ไปเอาน้ำมาไว้ถ้ากิน อยู่รถทัวร์ ของก็ขึ้นเป็น <laughs> ขึ้นไปโน่นแท้แหล่คักแน่
ฮะ ถอยลงมาคือเอาเถามันเป็นระดับนี้อยู่แล้ว
ว่ามันเนินคักโพด เปิดก็สิบ่
เอามาอยู่เด้งเด้งดึงอยู่ว่าซั่น
บ่อยากไล่
มันไกลเติบเด้
เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อ
โอ้ยตั้งบ่ได้ดอกว่าซะดอก
แล้วเขาอีตั้งมังไหนได้ปะ
ตั้งไปนี่ครับไปที่นี่เอาความเสมอ ความเสมอรถรถเขายืนมุมนี่เลยว่าเสมอวะหลังเวทีก็อยู่ประมาณต้นไม้
เอาเอามองนี่หันไปตั้งไหนครับ
หันไปพี่เห็นไหมผมปักผมกักกลางไว้ให้แล้วเออนั่น
ตอนแรกตอนแรกเพื่อนให้อยู่พุ่นมาเจ้ อันนั้นมองกลางเวทีมาครับ
แมนนี่นี่หน้าเวทีอันนี้แนวเวที
แนวเวที
อันนี้แนวเวทีสิบสิบ
มันคือค่อยลงหลายแต่ป่ะ
สิบแปดเมตรพูดไหมกลางเวทีไหม
ที่ที่เอียง
นี่แม่หลังเวทีเขาแม่ผมบอกไปฮอดพุ่นนี่นี่สิบแปดเมตรอะผมวัดไปให้จากรถรถนี่วะนี่คือคือแนวนี้ล่ะ
บอกแต่เอาเพื่อนเหลียวเบิ้งนะแต่คนเหลียวเบิ้งนะเวทีมาเห็นชัดเจนเลยเนี่ย
แม่น บ่เป็นหยังทั้งพุ่นพุ่นพุ่นเสียเขาตั้งอยู่พุ่นที่แรกบนรถไถมาแล้วดิ
ครับ
ผมว่ามันมันเดียหลังล้มแฮงพร้อม
สิเฮาหันหน้าเวทีมาทาง
เอาหันไปพี่ว่าที่นี่เขาเจ้าวัดแล้วแม่น
ครับ ครับ
นั่นหม้องหลักเขาเจ้าฝังไว้
คือตัวนั้นมันจะเป็นเด้งดึงแนวเวทีอยู่หันคือขันเขามาได้กับเขามาขันมันมาทางนี้ได้นะขันมาทางนี้ได้ก็คือมา
เข้า มา มาได้อยู่ครับก็เอาเป็นลำโพงเปิดแล้วรวมรวมฟ้อหน้านั่นเปิดเอาไว้หลักนี่เลย
สามสิบหก แม่นเลยสามสิบหกนี่
มีบ่มีรถเข้าไปพุ่นเนาะอีมีอีมีเข้าไปกันจะคันสองคันบ่
ก็มีกับ กันแมนแล้วเอาเข้าไปที่เราได้กุ้งเข้าไปที่ล่ะ
อ่าถ้าคันสองคันก็เอาติดวางเด้งดึงพอดีละ
ปัดตุม ว่าเป็นหยังเนี่ยจะเอานี่ไหมจากวิธีเขาความปลอดภัยเขาเนี่ยจอเขาอยู่นี่
อันนี้หลัง
แมน
หลังเพลงจอนมาครับ
แมนนี่จอนั่นน่ะนั่นน่ะยี่สิบเมตรอะลักปักกันน่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้รวมฟ้อหน้าเลยป่ะ ผมมาได้สิบแปด ครับฟ้อหน้าก็ไปอีกน้อยนึง
เออ
ฟ้อหน้าก็ไปอีกสามสี่เก้า
ขันเจ้าถอยมาขึ้นอีกน้อยหนึ่งอะปรับฐานตัวนั้นถึงก็ยี่สิบพอดีนี่แหละ
มัน มันจีเดียงไหมมันมันห่างกันหลาย
นั่นแหละ
เอาเดินหน้ามันนี่ฟ้อหน้ากันเลยไปอีกฟ้าเดียวนึง
ฟ้าเดียวเขาเลยเพราะขันวัดไว้หนึ่งพอดีแล้ว
ครับ
เจ้ายางไก่กกนั้นมาอีกว่าหนึ่งดิ
อยู่ใส่มา
ว่า
ฮะ
ไปหาต่อรถลำโพงต่อรถเวทีมา
ต่ออยู่ใส่
ต่ออยู่อุดรก็ไปขับรถแห่เพิ่น
หากินไก่ทิน
เอาไปต่อกับผู้ใดลุงน้อยเตี่ย
แม่น
เอาเจ๊งเบิดแล้ว
ครับ
เป็นเบิดแล้ว
แม่นก็เลยมาอยู่นำสังกะสี
เอา
เอ้ยแต่ไปมานั่นซื่อๆเฮ็ดซอยซื่อ
ให้ไปฝึกเตี่ย
ครับ
อืมที่ได้ซ่อมแซมได้
แม่น
เอากลับไปก็บ่ได้จ้างช่างไหนยากด้วยท่านน่ะ
เอามือนี่เร่ง
ไอ้เอิ้นไปเฮ็ดรถให้ได้เลยตัวท่านน่ะแม่นบ่
ครับเพราะนั่นอยู่ครับ
พี่นาครับเป็นยังสิเคาะรถไหม
บ่ครับให้ได้เฮ็ดรถลำโพงลำเพลงไปนั่นแหละ <laughs> มาแน่เด้เอ็ดดี้สาว
เออเป็นไปได้เด้บัดนี้
<laughs>
เสีย
ยังเขาก็เรียนมาก่อนหมู่เนาะ
บอกลูกน้องไปเอาน้ำมาไว้ถ้ากินเพิ่นเอาน้ำแพ็คมา
น้ำแพ็กน้ำแพ็ก
ครับ
ให้นำนั่น
รถรถละแพ็คนะครับ
เอาโลดแล้วเอาไปเลย
เลี้ยวเตะเอาไปหมดเลย
เอาเลย
แดนเซอร์เขาว่าเอาหรอกเขาว่า
แดนเซอร์เอาเป็นบางคนดอก
เออ
บางคนเขาก็เอา บางคนเขาก็บ่เอา เอาโลด บักหลายพุ่นเขาเจ้ามาให้บักหลาย
มืออื่นเรียนอยู่ไสก่อนมืออื่นเขาจับ
ยุ่งหน้าเดียว
จี พี เอส พวกนี้เท่าไหร่
อะไรครับ
มืออื่นเขาเรียนอยู่ไส
มื่นสามร้อยสิบ
น้องนี่ สามร้อยสิบทันบ่เลิกเวลาปกติทันบ่
ครับ ทันครับ เพราะว่าเฮาแลนรถบ่ติดเลยเฮาแลนขึ้นเลย
โอ้ไปนี่เขาไปออกบ้านวัดคือเขาติรัดเขาเพื่อคง
บ่รู้คือกันครับยังบ่ทันได้รู้
จะมาใส่ซั่นน่ะ
มาเมื่อไหร่นี่มาบ้านวัดเหรอครับ
เออบ้านวัดเลี้ยวซ้าย
ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วมาเข้าบ้านนั่นมีน้ำผมเดี๋ยวมาออกสู่เนื้อนี่ติเอามออกโน้นสูง
มาครับเมืองเมืองคง ผมมาเมืองคงเนาะ
จะคือจะเข้าเมืองของใดมันคือบ่ให้เข้า
เอ้าก็เขาตัดอันไอ้นั่นผมไปยูเทิร์นกลับมาสี่โลห้าโลผมยูเทิร์นกลับมา
ผมบ่อยู่เทิร์นผมเข้าโน้นสูง
บอกบอกละติละเฒ่า
โน้นสูงพี่ ฮะ
บอกเสียละติละ
คือขันแล้วแต่เว้นผมขอเขาเจ้าเรียนสองทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งผมจะเลิกตีห้า เขาเจ้าก็โอเคแล้ว
ครับ
เพราะนั้นเขาก็เร่งเวลาทั้งนี้เดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเขาเรียนเลย
ถ้ากีเลงได้บ่ได้เพราะว่า มีผมเพิ่งมาฮอดคันเดียว
เจ้าขึ้นที่หอดคอนหมูทั้งเทียบอกว่าแม่ติ๊กอยู่นี่
เออซุมื้อเจ้าซุมื้อลูกพี่คือฮอดรุ่นหมู่
ทุกมือลูกพี่คือหอดรุ่นหมูใส่ดิ
รถมันคือบ่ติด
ทุกมือผมบ่เหยียบเนี่ยน้ำมันมันสิเบิดแต่ปานนั้นผมไปขึ้นแดงเตือนมาแปดสิบกิโล กาถ้าเบิดก็คือจูงเลย
ของผมมันคือเตรียมถังอยู่ตลอดจ้ะ
ของผมจากแล้วมันเรทเดียวกันแต่รถผมสิบห้าตันเนาะค่าที่ห้าสิบโลห้าสิบเอ้สิบห้าตันนะ แต่ผมเล่นซ้ำมาวัดดีซ้ำกันได้มันก็
นั่นของผมหนึ่งมันเขาให้มาพันเจ็ดผมเติมได้พันสามนึง
ไปไปไปเอาน้ำไปเอาน้ำมาไว้
ครับไปไปเอาน้ำบอกลูกน้องไปเอามาใส่รถไว้
น้องอยู่ไสล่ะ
ใช่ไปเอาน้ำใช่ไปเอาน้ำมาใส่
ใส่
ลูกน้องบ่มีลูกพี่ไป
ลูกน้องอยู่ใส่
ว่าพี่เจ้ากระเรียนรถไปเลย
เอารถไป
แล้วนะ
ที่ล่ะขับรถไปที่ไป
บ่บ่มันมันไม่ยาก
น้ำ น้ำก็มีแต่พระเอกนี่แหละไปเอามาให้ลูกน้องกินก็ได้
เออ
คือว่าขับรถไปเอาแต่น่ะ
มีแต่ลูกพี่ ว่าเราไปแบกมาโลด แบกได้อยู่ดอก ลูกพี่กับ ก็ใจดีกับลูกน้องคักเนาะ ยามใดก็มีแต่ลูกพี่ไปเอาไปหามาให้ลูกน้องกินล้างถ้วยมื้อนั้นก็แม่นเด้น่ะ อ้าพี่น้อง ล้างถ้วยก็แม่นแม่นลูกพี่ล้าง
เอามาอยู่ที่ว่าตอนไหนมาอยู่เด้งดึง
สิบ่อยากไล่ติล่ะ
ฮะ
สิบ่อยากไล่
เอาเด้งดึงมันจากไรเนี่ยเนาะ
แล้วแต่เจ้าแล้ว มันแล้วแต่ เปิดน้ำใส่แล้วก็แล่นขึ้นมาเด้อล่ะอ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง